เปิดแล้ว
นี่คือนะครับทุกคนกำลังชมรายการอันไหนกล้องไหนดูผมอยู่ครับเค
นี่สองกล้องเลยสองกล้อง
นี่คือรายการมีเพื่อน
เมื่อพร้อม
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ
โห
EP นี้นะครับเป็น EP นะครับเพียบเพราะเป็นคนสุภาพ
อ๋อ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ กล้อง
เดี๋ยว
อ๋อโทษ อ๋อโทษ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 
เตะเขาทำไมขอไอ้โดมมัน
อ๋อโทษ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 
ของมันเก็บมาตั้งนานไม่เตะเขาทำไมอ่ะ
โทษ เรามาในคุยกันในเรื่องของของที่อยู่ในกล่องนี้
ครับ
นี่คือเราอยู่ในช่วงของคนเล่นของครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมีการโชว์เอาเหล็กไหลเข้าในผิวหนังทับพี่ทำเฮียอยู่เนี่ย
ขัดสมาธิได้
เฮ้ยจอมของเวทเหรอจงกลายเป็นต่อแตน ก็บอกให้มา
คนเล่นของเล่น
คือตอนเราเด็กๆเนี่ยมันจะมีของที่มันแถมมากับขนมโอเดงย่าเนี่ยที่เราเคยเปิดการ์ดกันไป
ถ้าเป็นอันแรกของผมเลยสำหรับเรื่องของไอ้ที่แถมมาจากขนมเนี่ยถ้าได้จำความได้คือตอนม.4 โดเรมอน
โดเรมอนจะเป็นกล่องสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินขนมมีอยู่5เม็ด
ข้าวพองเคลือบช็อกโกแลต
กลิ่นพลาสติก
ใช่
ขนมทิ้งแล้วได้มาเป็นการ์ดโงกุลแต่ผมว่าตอนนั้นเกือบครบเล่มแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรคือเรา
อ๋อใช่มันต้อง
สูงสุดคือเกมบอยแล้วใช่
สะสมเพื่อไปแลก เมื่อก่อนเนี่ยแม่จะไม่ให้ซื้อขนมกล่องขนมกล่องเนี่ยที่เป็นแบบนี้โดเรมอนอะไรเงี้ยขนมกล่องที่มันแถมของเล่นเพราะแม่บอกว่าเฮ้ยซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ซื้อขนมมันคือหลอกหรือเปล่าเพราะว่าขนมก็ไม่อร่อย
5 บาท
ได้ขนม5 เม็ด
สมัยนั้น5 บาทอะเทียบเท่ากับทุกวันนี้เท่าไหร่วะ
6 ล้าน เพราะมันมีบิตคอยน์มีอีลอนมัสก์ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเล่าเรื่องให้ฟังในมีเพื่อนเมื่อพร้อมรายการที่ทุกคนเนี่ยมีความเป็นกันเองกับพวกเราสูงมาก มันคือเรื่องของสะสมในวัยเด็กเพราะทุกคนเนี่ยจะมีของสะสมของตัวเองเสมอตัวละครที่เราชอบเนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวที่เราโหศรัทธาและรักมากผมเนี่ยชอบดาร์ธเวเดอร์ ผมชอบดาร์ธเวเดอร์
คือผมประถมต้นอ่ะผมจะเป็นพิงค์แพนเตอร์
เดี๋ยวดึง
ไม่ได้ดูไม่มีทีวีไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นแต่ว่าแม่ซื้อตุ๊กตาพิงค์แพนเตอร์
สีชมพูขายาวๆ
มาแขวนไว้ข้างเตียงแล้วเราก็นี่พิงค์แพนเตอร์รูปแล้วเราก็ติดประกอบแค่นั้นเราไม่ได้เคยดูแค่นั้นนี่คือเรื่องจริง
อ๋อเพราะว่าที่บ้านเพื่อนไม่ได้ติด Cartoon Network ไม่ติดเคเบิล
ไม่มีทีวีเลยไม่อยากพูดถึงเคเบิลแต่พอม.4 เริ่มมีธานินเข้ามาแล้วแต่ไอ้ธานินก็ไม่ได้มีเรื่องการ์ตูนอะไรเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องปองวุ้นจิ้นเป็นเรื่องอะไรพวกนั้นนะเศร้าไหมเศร้าแหละนี่
ช่อง ของสะสมที่จะพูดวันนี้มันเยอะมากมันมีหลายอย่างที่มันไม่ว่าจะแถมมาขนมโปรโมทมากับ แบรนด์หรือผลิตภัณฑ์อะไรเต็มไปหมดแล้วก็ของเล่นที่มันฮิตในช่วงเวลาต่างๆนานาซึ่งเยอะมากซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่เตรียมมานะอย่าเรียกว่าพวกเราเตรียมต้องขอบคุณปรบมือให้กับน้องชายที่น่ารักที่เก็บของเหล่านี้ได้ในสภาพดีมากทุกคนครับขอร่วมแรงร่วมใจปรบมือให้กับน้องโดมครับ เอาจริงนะกูว่ากูเป็นคนเก็บของได้สภาพดีแล้วนะแต่เจอโดมอ่ะไอ้โดมมันเก็บดีกว่า
ดึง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  ถ้าเลือกของที่คิดว่าอันดับแรกถ้าสำหรับผมนะน่าจะเป็นอันนี้ว่ะเพราะว่าผมเล่นอันนี้ตอนป.2 เนี่ยผมเห็นขี้ใครวัยเด็กของเขาอยู่ในเส้นได้นี้นะ
ไม่ใช่
ขี้ใครวัยเด็ก
ไม่ใช่ขี้ใครอันนี้คือขี้
มึงดมดู ขี้โดม
คือตอนนั้น
อ๋อใช้รูดตูดเหรอ
น้ำมัน ที่บ้านน้ำไม่ไหล
อ๋อ
มันก็เลยอันนี้เคลียร์ก่อนเอาเคลียร์ปาด
ปาดอ๋อเคลียร์ปาดให้
ก่อน
ออกมาครึ่งตอนปาดให้ขาด
ใช่ ใช่ลูกดิ่งลูกดิ่งก่อนจะเป็นโยโย่เป็นลูกดิ่งมาก่อน
ให้ดู ฝืบเอ้ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใหม่ไป
อันนี้แล้วกัน แต่ถ้าคนมีอันนี้นี่บ้านมีเงินนะเฮ้ยแต่อันนี้ที่ผมดูเนี่ย
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรดูเรื่องอะไรอยู่
อันนี้ไม่มีสักเรื่องนะเพราะว่า
ใส่ฟิล์มดิใส่ฟิล์มมาดิ
ยังไม่ได้ใส่โอเค
นี่ใส่ฟิล์ม
แล้วมันจะเลื่อนหรอ
แล้วมึงก็ตักไปเรื่อยดูเรื่อง
เฮ้ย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 ใช้ได้ นี่คือไดโนเสาร์
เครื่องสะท้อนภาพ2มิติซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมมีนะผมรักของเล่นชิ้นนี้มาก
เป็นมิติด้วยอ่ะ
นี่เพื่อนดูเรื่องนี้ดีกว่าสนุกกว่าเพื่อนลองดูเริ่มจากนี่ต้องใส่ให้ตรงลูกศรก่อนนี่
อ๋อ
ลูกศรคือ A1 นี่ A1 มันจะไล่ไปนี่เก่ามากอันนี้กูประถมอ่ะเวลาเล่นอันนี้กูประถมอ่ะ
เรื่องนี้ฟลินสโตนครับ
ลองดูก่อนดูก่อนเล่าให้ฟังเล่าให้กล้องฟังหน่อยเรื่อง
เป็นฟลินสโตนที่อยู่ท่ามกลางหาดทรายนะครับเขียนว่า Let's sleeping dragon runs running แปลว่าตอนนี้ไดโนเสาร์นะอันตรายแล้วเขากำลังโกหกเรา ถูกเหรอ
ถูก
ถูกเหรอโอเคมึงไม่รู้หรอกเพราะมึงไม่เห็น
โอเคชิ้นต่อไปลองนี้ไหม
เกมงูเนี่ยผมไม่ได้เล่นที่กล่องอย่างนี้ ผมเล่นถุงกระดาษที่แม่แถมมาจาก พาหุรัตหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
นี่เขามีตัวหมากตัวเดินนี่
แม่เหล็กไหมไม่แน่ใจเอาแม่เหล็ก
ไม่เล็กที่ไอ้โจมันเก็บแต่ของดีนี่ไงบันไดงูบันไดงูแต่นี่คือว่าเก็บของสภาพดีนะนี่เก็บของเก่งมากเอาเก็บมาเก็บมามีอีกอันหนึ่งกล่องฟุตบอลลักษณะการเล่นคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนไม่ใช่งูแล้วจะเป็นนักฟุตบอล
เอาแล้วเราขึ้นลงตามไหน
อ่ะก็มึงลองดูถ้าไปเจออาร์เซนอลมึงก็จะตกมาตกชั้น
อ๋อแต่ถ้าเจอแมนยู
มันอยู่นี่อยู่ในบานพับแต่อันนี้ถ้าเป็นสีฟ้าแมนซิตี้คือได้แชมป์อาร์เซนอลคืออยู่ไหนอยู่นี่ท้ายตาราง
ใช่ใช่ใช่ ที่ยังไม่เกิดเลย ไม่นี่มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยกำลังจะยิงเนี่ยอังลีเนี่ย
ไม่แมนยูอยู่บานพับ ต่อ
อันนี้เนี่ยโดมเคยบอกเราเล่นได้แต่ว่าผมทำให้เป็นเอ้ยมีเยอะด้วยมันคืออะไรอ่ะ
ทาโซ่
ทาโซ่คืออะไรอ่ะ
มันคือของสะสมทาโซ่คือนี่ทาโซ่มันจะ collab กับลูนี่ตูนนี่รู้จักนี่ไหมบัคบันนี่ไอ้พวกทัสมาเนียนรู้จักไหม
อ๋อ
แล้วมึงก็ใส่ไอ้เนี่ยเข้าไปในเครื่องยิงทาโซ่นี่
เมื่อก่อนกูเหมือน
มันจะมีที่ดีด
กูมีแต่อันนี้แล้วไม่รู้ว่ามันต้องใช้กับอันนี้
นี่ไอ้โดมันมีหมดนี่มันคือเครื่องยิงทาโซ่เว้ยมึงต้อง
พี่ลุกยากมากเลย
เล่นอย่างงี้นี่ เฮ้ยมันเปื่อยว่ะมันเปื่อยแล้วมันเปื่อยแล้วลอง reload ดู reload
ทำยังไง โดมมาดีกว่าพี่รู้สึกได้เดี๋ยวมันพัง
ของดีนะถือว่าเก็บของได้ดีมากมีวินัยกว่าพี่อีกนะมีวินัย ไหนพี่ขอลอง test ไม่น่าได้หรอกมั้งไม่น่าเป็นไรหรอก คือความนิ่มของแผ่นมันจะไปแล้วแต่ว่าเก็บไว้ขายใน eBay ดีกว่ามาถึง key สำคัญดีกว่ากูว่าเห็นปกแล้วกูใจสั่นนะปัญหาคือผมใช้เงินแล้วใช้เวลากับการ์ดชุดนี้เยอะมากนะนี่คือ Pepsi Generation Next Football นะตอนนั้นเนี่ยโฆษณาเขาออกทีวีด้วยแล้วก็จะเป็นทีมเหมือน All Star ที่มาเป็นแบบ Pepsi เขาจ้าง
อันนี้ผมทันเพราะผมชอบมาก
ใน ad เขาจะพูดว่าวันเดอร์ลามาออเตกาเบคแฮมมาลดินีเดลปิเอโร
ซูเคอร์
ซูเคอร์ไม่ได้พูดในชื่อนั้น
มึงเปิดขึ้นมา
มันมีรูปแต่ว่าเขามันไม่ได้ดังขนาดนั้นไง
ดังอาร์เซนอล
วันเดอร์ลามาออเตกาเบคแฮมมาลดินีเดลปิไม่มีซูเคอร์
ซูเคอร์ ซูเคอร์
คอมเมนต์ขึ้นแล้วตรงนี้ว่ามีซูเคอร์หรือไม่ใน ad ไม่มีคือซูเคอร์เนี่ยมีในรูปมีในรูป
เห็นไหม
มีในรูป
คนมีในรูปเดี๋ยว
แต่คนอ่าน
นะ
spot อ่ะเขาไม่ได้อ่านเขาแบบวันเดอร์ลามาออเตกาเบคแฮมมาลดินีเดลเปโลคือนี่คือการ์ดโอ้โหแม่งคือสุดยอดการ์ดในช่วงขณะจิตหนึ่งของเรานะต้องช่วงมอต้นนะการ์ดฟุตบอลเป๊ปซี่นะจะเก็บดราก้อนบอลจะเก็บยูยูฮาคุโตะจะเก็บอะไรมาก็ตามนะเจอเล่มนี้เข้าไปอ่ะต้องเก็บนะ
ยังไงก็ต้องเก็บตอนนั้นมันเป็นบอลโลกที่มันแบบพีคมากๆของ
แล้วพี่จำเงื่อนไขไม่ได้ว่าต้องซื้อเป๊ปซี่แล้วต้องเอาไปแลกกับรถเป๊ปซี่หรือสักอย่างอ่ะคือยากมากนะกว่าจะได้มาซองนึงอ่ะแล้วได้มาไอ้การ์ดที่มันเป็นแบบเลื่อมทองเนี่ยไม่ค่อยออกนะส่วนมากมันจะได้การ์ดวันเดอร์ลาม่าซ้ำๆชีลาเวิร์ดซ้ำๆเราดูรายชื่อก่อนนะรายชื่อเยอะมากนี่โนหนึ่งเลยพี่เบคนี่เบคแฮมเดลอินช์
ปีนั้นน่ะ อ๋อมีเบอร์ให้
มาลดินี่
ฟาอุสติโน แอสเปียวิเอลี่ซูเคอร์เบอร์7นะอลิสโต สตอยคอฟโรลองบอง โอลิเวล่า วันเดอร์ลามาเนี่ยโปเปสคูโรเบโต วิกเตอร์ บายา ชิลาเวิร์ด มิยาโตวิช
พอแล้วล่ะแล้วนี่คือหยีมีหมดเหรอ
นี่คือของหยีแล้วหยีมีครบเบอร์หนึ่งคืออะไรเบคแฮม
อ๋อ
เบอร์สองคืออะไร เดลปิเอโรไล่ไปเรื่อยนะสมมติอสุ่มเลยอซูเคอร์เบอร์7 นี่
อ๋อก็ดูเลข7อ๋อเฮ้ยมีใครทันบ้างถ้าใครทัน
หยีมีหมด แต่กูแกะใบเนี้ยกูได้มาดินี่ชูกระป๋องเยอะมากเพราะว่าอาจจะเป็น branding ของเป๊ปซี่อ่ะอันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับอันนี้หยีมันใส่การ์ดอื่นมาด้วยนะการ์ดโค้กมาด้วยเห็นไหม
เออว่ะแล้วมีไหมเขาซื้อแบบไม่ได้สุ่มอ่ะซื้อใบอย่างเดียว
ขายนอกมันจะขายนอกป่ะเหมือนเราเล่นฟีฟ่าออนไลน์อ่ะจำได้
ขายนอกเท่าไหร่ ใบไหนแพงสุดในตรงนี้
น่าจะเป็นการ์ดทองเนี่ยพวกเบคแฮมพวกอะไรเงี้ยหรือใบสุดท้ายใบจบเล่มเนี่ยเดลปิเอโรเนี่ยกูโดนหลอกขายมาเกือบ500 บาทนะจริงกูหมดกับเรื่องนี้ไปหลายพันนะแล้วก็ช่วงหลังอ่ะพออันนี้มันซาไปอ่ะแกก็มาหลอกขายโมมอเตอร์ดำแดงมอเตอร์มังกรเดี๋ยวเรื่องทามิยามาพูดอีกทีนะยาวเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันที่ผมเล่นนะทุกวันนี้ยังเล่นอยู่เลย
ยูกิ
มันมีกลายเป็นเกม
ผมเคยติดในคอม
ใน Steam ขายด้วยนะยูกิเนี่ยมีผลกับเด็กๆในยุคพวกเราเยอะมากนะคุณต้องเลือกนะว่าถ้าเกิดคุณชอบไคบะนะคุณต้องไป Blue Eye นะไคบะเซโตะ
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าคุณชอบโจโนอุจิเนี่ยคุณต้องไป Red Eye Black Dragon
ไม่รู้เลย
ผมนี่เป็นแฟนเกมการ์ดเลยเกมการ์ด
นี่ผมเชื่อว่าคนดูเนี่ยทันหลายเกมมากๆใครทันอะไรบ้างนะครับพิมพ์มาหน่อยนะ
ใครทันนะใครทันเชิญนะ หรือถ้าเกิดคุณแบบชอบทะเลนะชอบทะเลไหม
เยอะไปหมดอ่ะการ์ด
คุณต้องชอบนักประมงในตำนานชาวประมงในตำนานนะ
คือ
มันจะเป็นการ์ดคุณต้องเปลี่ยน field ให้เป็นทะเลก่อนแล้วการ์ดคุณจะมีพลังเพิ่ม
โอ้โหไม่ทันละ
คุณไม่เข้าใจแล้วคุณไม่เข้าใจคุณไม่ทันแล้ว
ผมเล่นแต่อินเทอร์เน็ตตอนนั้นน่ะพอดีมีคอมละตอนนั้น
ตอนที่มึงเล่นคอมอ่ะมันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไปนั่งโต๊ะหน้าขาวแบบที่เรานั่งกันนะ แล้วก็ duel card นะ
ยัง มี ทุกวันนี้ฟอร์จูนยังมีผมเห็นอยู่แต่ไม่ใช่อันนี้แล้วใช่ป่ะ
ไม่แต่ตอนนี้มันจะไปเรื่องใหม่จะเป็น Summoner จะเป็นแบบเกมอีกเกมของ Blizzard อะไรอย่างเงี้ยไปอีกเรื่องแล้วอ่ะนี่ไงนี่จอมเวทมนต์หญิง
แต่ว่ามันดาวน้อยนะดีเหรอ
เฮ้ยนี่6ดาวนี่โอเคแล้วถ้า6ดาวนี่คุณต้องใช้การ์ด monster จำนวน3ดาว2ตัวนะในการบูชายัญนะโอ้ยมีหลายเล่มด้วยตายแล้วนี่ magnetic 3ตัวรวมกันก็เป็นตัวใหญ่ได้นะ อัลฟานี่ไงนี่อัลฟา
เครู้เหรอ
ไม่รู้เคลียร์อย่างเดียว
เออเขี่ยอะถ้าเขี่ยกูได้ถ้าเขี่ยอะ
หรือจบเทปด้วยการเขี่ยมั้ยล่ะ
เอาไหมล่ะอะ
เอาแพ้ถ้าแพ้มึงเก็บเบเบดไปเลยเบเบดกูไม่ทันกูโตแล้วตอนเบเบดหรอเฮ้ยโหเบเบดเหล็กด้วยว่ะ
ไฟลุกเหรอ
นี่ไฟลุกไงมันเหล็กกับเหล็กชนกันไง
ไม่ลุกจริงเหรอ
จริงประกายไฟไงเนี่ยมึงโตมาไม่ดีแล้วเนี่ย
ไม่มีเงินไม่ดีไม่มีเงินไม่มีเงินเล่นแค่นั้นเอง
เฮียเอ็กโซเดียเอ็กโซเดียเฮ้ยไอ้บ้านนี้ไม่ธรรมดา
เนี่ยเหมือนตอนเด็กเป๊ะเลยผมก็นั่งดูเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามันดียังไง
โอ้นี้แล้วเขาแยกดีนะเขาแยกแบบการ์ดกับดักการ์ดเวทมนต์
เอานะครับใครที่ดูอยู่แล้วก็แบบเคยเล่นหรือเล่นอันนี้อยู่แล้วสนใจใบไหนนะตรงนี้ติดต่อมาได้นะครับ cactusband นะครับทักมาเลยนะตรงๆเดี๋ยวผมไปดิวกับโดมอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ลักเล็กขโมยน้อยอ่ะ
ใช่นิดนึงนะ
เรามาเคลียร์ดีกว่าเคลียร์ดีกว่าจบรายการด้วยกันเคลียร์กันมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอานี้เลยตาเดียวนะจบเลยจบเทปนะแล้วปิดรายการตรงนี้เลยนะ
เดียว
ทำอะไรแพ้
ตัดนิ้ว และสรุปเลยนะวันนี้ใครมีของสะสมอะไรที่นอกเหนือจากนี้หรือว่ามีส่วนร่วมกับนี้ขอบคุณมากๆเขียนคอมเมนต์มาเดี๋ยวทิวไปคอมเมนต์ถ้าทิวยังมีนิ้วอยู่นะ
อืม โอ้ เขียนคอมเมนต์มา ใช่ แต่จริงๆที่อยากให้คอมเมนต์มากที่สุดคือของเล่นสำหรับวัยเนี้ยที่คุณกำลังสะสมอยู่อ่ะผมไม่รู้ว่าคุณสะสมอะไรอยู่ในวัยเนี้ยเพราะของผมวัยเนี้ยคืออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพิมพ์มานะ
และอย่าลืมนะขอบคุณมากที่ติดตามชมนะอย่าลืม subscribe ช่อง soloistchannel นะแล้วก็ wan thanakrit fanpage
Yes
แล้วก็ cactusband ของเพื่อนผมนะและนี่คือแมตช์ศักดิ์ศรีของเพื่อนอ้าวกูแตะเอาเด
วัดใจล่วงคือแพ้ไหม
กดคุยอะไรอะ
กดใหม่ล่วงคือแพ้ไง
ไอ้เหี้ยกูเล่นแต่เด็กลูกไม่แพ้หรอก
ก็ไม่รู้เอาแม่กดใหม่อ่ะล่วงคือแพ้
ถ้ากูได้กูฮานะ อันนี้ได้นะอันนี้ถ้ามึงเก่งจริงมึงได้นะ อ้าวกูเอานะกูเอานะ
เอาลอง
กูเอานะ โอ้ย ไม่ได้เล่นนานอ้าวเอานะ โอ้ยไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนาน เอานี่โหของหวานของหวาน เฮียยูเทิร์นด้ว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 ย
ไอ้เชี่ยไม่เคยได้มาก่อน
เย้ มึงสุดยอดว่ะ มึงสุดยอดว่ะ
ไม่ตัดไม่ตัดเพื่อนกันเราไม่ตัดกันเรารักกัน
ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนพ้องนะครับสวัสดีครับ
และใครอย่าลืมติดต่อนะโดมนะอยากได้ใบไหนนะติดต่อโดมนะ